สวัสดีค่ะ นี้เป็นไฟหน้านะคะ แบบชุบ ขาวนะคะชุบ โดเรมอน Ae หรือว่า อี อี เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง นะคะ ขาวเพชรนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ มีไม่กี่ชุดนะคะ โปรโมชั่นปีใหม่ไปเลย ชุดละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ปีต้อนรับปี หกเจ็ด นะคะ ใครรับเฉพาะคู่หน้าก็แยกนะ คู่เฉพาะคู่หน้าซ้ายขวา พันห้าร้อย เฉพาะมุม เก้าร้อย บาท งาน TYJ นะคะ งานจีน สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ไม่ใช่เดิมนะคะ เพชร นี่นะคะ ไฟมุมมีสะพานไฟ เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย สินค้าสวยๆ สินค้าเข้ามาใหม่นะคะ ยกชุดกันไปเลยนะคะ พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีส่งเอกชน